เข้า Discord ใต้คลิป ตรงนี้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  เข้ามาเล่นเกมกันนะ
เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่10อย่างด้วยกัน เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่10อย่างด้วยกัน
มีสถิติทำประตูสุดโหดกับยอดทีมแห่งฮอลแลนด์นะครับ 100 นัด
เฮ้ย
52 ประตู
อะไรวะนั่น
ในการบอลลงดอร์ปี
เบาเสียงหน่อยคิม
เบาเสียงหน่อยดิ
1995 ก่อนจะไปกับบาร์เซโลนาและมาดริด
เจ๊เจ๊เจ๊
อีก 4 ทีม ไปเล่นให้กับนิวคาสเซิลในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ
<laughs> อะไรวะนั่นตะเกีย
ติดบ่มเพาะโดยอะคาเดมี่
เฮ้ยกูค้างเย็ดโคตรเท่
ทำงานได้มาอย่าง
เค
อยากลองเล่นนั่นน่ะที่อยู่ในวงอ่ะขับรถเข้าวง
ชน
ก่อนเวลาหมดเอาทอนก่อนก็ได้
ก็นี่อ่ะ
ไม่มันมีอันนึงไม่ใช่เรื่องที่เป็นรถยนต์เนี่ย
นี่ไม่ใช่ รถยนต์ เอารถในวงก่อน
ที่แบบวงบีบอ่ะแล้วแม่งก็ต้องอยู่ในวงกันเนี่ยตามเวลา
ก็นี่อ่ะชนก็นี่อ่ะชน
ถอน
เออถอนเออสุดแล้ว
มันต้องรอเวลาไม่ใช่เหรอวงจะบีบ
เอออันนี้ก่อนก็ได้เออ
เออมันจะเวลามันจะบีบบีบบีบลงไม่ใช่หรือ
ไม่มันมีไอ้นี่ไม่ใช่เรื่องที่แบบให้ไปเข้าตามวงอ่ะก่อนเวลาจะหมดอ่ะแล้วมันจะระเบิดอ่ะไอ้คนนอกวง
อ๋อ
ก็ใช่อันนี้ไง
ไม่ใช่ไม่ใช่มันจะเป็นแบบว่า
ไม่ใช่ มีอีกแบบ
สมมติมันกำหนดวงมาใช่ไหมคิม
เออแล้วต้องไปเข้า
แล้วให้เรารีบไปอยู่อ่ะแต่กูไม่รู้ว่าหมดอะไร
เล่นนี้ก่อน
มันมีเหยียบสีป่ะเหยียบสี
ก็เหมือนเหยียบสีนั่นแหละ
มีเหยียบสีไหมวะ
ไม่รู้อ่ะ
อ๋อเคยเห็นแล้วเย็บสี <laughs> กูเล่นในสีฟ้าก่อนเนี่ย
กดเลยดีแล้ว เฮ้ยเย้สีฟูอ่ะเย้กด ready เลยเพื่อน
กดอะไรอ่ะ
ready อ่ะ ready
เฮ้ยกดได้
ล่าสุดไง
อ๋อล่าง กูเล่นในเขียวก่อนอ่ะ
เกี่ยวเฮียอะไรกูนี่หว่า
กู <laughs> อย่างเงี้ย
อ้าวเกี่ยวใคร
ก็มึงไง
เออ
เฮ้ยกูม่วงว่ะเอ๊ะ
อะอะไรกูสีชมพู
อะไร
เจอกูเฮียสีชมพูเนี่ย
มึงน้ำเงินไม่ใช่หรือ
กูบอกเลย อ้าว
สีเหลืองสีเหลือง
ขนาดกูใครวะแม่ง
มันไม่หยุดปะหรือก็ต้องขับต่อละเรื่อยๆ
หยุดได้เอ้ยมัน slow อะได้แค่ slow
อุ้ยสัตว์นี้ไม่ยังไม่มีเส้นเลยเฮีย
เอ้ย ยังไม่มีเส้นกระจอกใครวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยแตก
อ้าวกระจอกโอ้
ไม่สีชมพูชักเหิมเกิม สีชมพูชักเหิมเกิม
ใครวะกระจอกอ่ะโอ้
ไม่แตกไม่แตกไม่แตก
ไม่แตกได้เหรอวะ
เขียนได้ยังไงเนี่ย
ต้องไปซ้ำเอาไอ้เกม
เขียนได้ยังไงอะฮะ เขียนเนี่ย
เอ้ยไอ้เขียวไงวะไอ้เขียววะมึงมาดิโอ้ไม่ได้วะ เฮียเส้นม่วงไอ้ม่วงมึงเอาเส้นออกไป
ใครชมพูวะรั่วจังวะ
โอ้โหไอ้เหี้ยกูโดนอ่ะ
เออโดนกูได้ไงนะ
รีบ <laughs> ขับไปโดนอ่ะ
ไม่มีคำว่ามิด
ไอ้เหี้ยไอ้ไปอุ้ยหลอดยังไม่นี่
ไม่มีคำว่ามิด
มันตามกูมาแล้ว
เฮ้ยใครน่ะโอ้โหตัวนี้เกิน
ข่าวกูไม่ได้หรอก <laughs> กูจะเก็บของตั้งไหนแม่ง
เอ้าใช้ของกดอีนี่หว่ากูลืมเลย
กด E
กูกดชิปเฉยไม่ได้ไฟตา
เฮ้ยไอ้เขียว โอ้โหไอ้เหี้ย
เขียวไม่ตายเขียวยังไม่ตาย
ไอ้เขียว
ตายไปแล้วรอบนึงครับตาย
เอาเหรอ
โดนกูโดนใครวะเอาตายตัวเอง
เพราะตัวเอง
เฮ้ย
กูฆ่าใครได้วะตอนแรก
นั่นไงล่ะ
เอ้า
เอา
กูไม่เห็นไงปลายทางมันมีมึงอ่ะอยู่ดีๆขึ้นมาเจอเฉยเลย
อ๋อ แต่
ใครไปเอาของวะนะ เฮ้ยไม่เห็นนะหน้าเขียวอะตอนแรกอะ
โอ้เฮ้ย
วาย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  ตายดิมึง
เฮ้ยเฮ้ยเขียวเฮ้ยของกู เฮ้ยเออ
อุ้ย
อย่า
ชิบเป่งแล้วไอ้ม่วงไอ้ม่วงมึงอย่า
ทำไมไม่ลงให้กูน่ะ
ไอ้ม่วงไอ้ม่วง
ตัดหน้าแม่งเลย
เอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอ้กิม
ไม่ตายได้ไงวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยไอ้โตเอง
แม่ ก็รอดเฉย
มึงมาจากไหนเนี่ยโอ้โห
อะไรวะเนี่ย โอ้โห
ใครวะ
รอดได้ไงวะเนี่ยไอ้เหี้ย
แม่งเอ้ยกูเฮ้ยใครวะ
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยแม่ง
อะไรอะไร
เฮ้ย
<laughs> โดนกู
เหี้ยเลย
เอาคืนมามีคนแก้
เฮ้ยใครสโลวะโอ้โห
อ้าว
ไม่
ใคร
ใครไม่ส
ต้องรู้
ข้างหน้าวะใครข้างหน้าวะ
โลวะ
กูเองกูเอง
ไอ้โตยส้มอ่ะ
เฮ้ยปาด
โอ้แม่งเอ้
มาเล ย
ยไอ้เหี้ย
อย่าสีม่วงอย่า ไม่เอาไม่เอาเฮ้ยเฮ้ยไฟ
ใครข้างหลังกูวะ
เอาไปเก็บของวะ
เฮ้ยเฮ้ย
กูจะเก็บของเนี่ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเขียวไอ้สัตว์ กูเพิ่งเกิดเลยเหี้ย
มี
ตายซะเฮ้ยไม่
โอ้ยรอด <laughs> รอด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 ตัวกระพริบ
เอ๊ะ แม่ง
อุ้ยเกือบโดนต้ม
แม่ไอ้กิม
ไอ้เหี้ยสีม่วง
อ้าว
สีม่วง
ถ้ามันไม่เรียกกูกูไม่เห็นนะ อ้าวเฮ้ย
อย่าไม่ไป
ใครได้ไปวะ
ไอ้ไผ่ได้
โอ้แม่
เฮ้ยโอ้โหไอ้เหี้ยกูจะมาเก็บของเนี่ยไอ้สัตว์
ฮัลโหล
อะไร
โอ้แม่ง
คนอะไรไอ้กิมไอ้หมีจะตายแล้ว
เฮ้ยมีสูตรเหรอ
อ้าว
เอ้ย
เล่นตั้ง3 รอบกลัวอะไรวะ
เอาเฮ้ยมีเพื่อนอ้าว
โอ้โห เฮ้ยไอ้ไผ่
หมี
ไอ้กิมอะไรวะ
กูอยากให้หมีเป็น spectre ว่ะเพื่อน
ไม่ได้จัดไป
ว้า
จัดไปจัดไปเฮ้ย
เฮ้ยกูออกนอกแมปกูออกนอกแมป
อ้าว
ไอ้กิมอย่า
สมใจแล้วกูอะ
กิม ไอ้กิม
อะไรวะไอ้เหี้ย
ไอ้กิ
โอ้ยเหี้ยแม่
ม
โคตรเหี้ยเลยโอ้
ง ทำไมลบ5 บาทวะ
มีคนออกนอกแบบแล้วอ่ะ
แม่งไวจัด
ไอ้กิม
เตอร์คุง
ไอ้กิมเดี๋ยวกูดูหลังให้
อยากไปอยู่กับพี่หมีเปล่าอยากอยู่กับพี่หมีเปล่า
ไอ้กิมขวามาขวามา
อยู่กับพี่หมีเปล่าอยากอยู่กับพี่หมีเปล่าไม่อยู่กับพี่หมีละเฮ้ย
ฮะฮะ เอ้าไอ้ที่โตไปพูดไงวะ
เฮ้ย
แม่ เฮ้ยเวลาบีบแล้ววะ
อยาก สนใจไม่อยากไปอยู่กับหมีเปล่าเฮ้ยรอ
ไอ้กิมของ ไอ้กิมของ
อืม
หลอดหลอด
ไอ้กิมไอ้กิมมึงทำอะไรอ่ะมึงไม่ไปตายอ่ะ
เอ้า
สนใจไม่อยู่กับพี่หมีเปล่ากิม
มันเหลืออีกตัวเดียวนะ
พี่ปั๊บ
ไอ้พี่
แค่ของไอ้
เฮ้ยวงจะบีบแล้ววงจะบีบแล้ว
เอ้า
วงบีบวงบีบวงบีบ
เอาไปอ๋อถ้ามีสูตรก็ตายเลยนี่หว่า
ใช่
ไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไป อย่าอย่าอย่าเดี๋ยวกูแตก
เข้าวงเข้าวง
อย่า
กดไงวะ
ไม่ทัน
กดเปลี่ยนตัวไงวะ
เข้าไป
อย่า
ไอ้ ไอ้ไผ่ตายไอ้ไผ่มุดรูเออ
อะไรเนี่ย
ตัวดักตัวดักไว้เออดักไว้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้อะไรเนี่ยโอ
ว่าแพ้ที่สอง
้ อะไรเนี่ย
อ่า
มันว่ะ
อ่ะ
คอนนิว
แม่
มันมาเกมเนี้ยมันไหม
รออะไรล่ะ
กูตายเนี่ยเหี้ย
แม่เอ่ยไหมวะ โอ้แต่แบบนี้มันเถื่อนเกินวะ
แบบนี้มันเก็บของยากอะตอนลอยขึ้นมา
รออะไรล่ะหลุดแบบได้อีกแบบเนี้ย
เหี้ยโคตรมัน
เรียกได้
แม่
เล่นตั้งสามตามแบบนี้กลัวอะไร
กูแก้มือตานี่ได้หมี
ใช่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 
ใครแก้มือนะเดี๋ยวกูจะเก็บคนแรกเลย
ไอหมีดิ
<laughs> ลุมเปล่าลุมเปล่าใครอยู่ข้างหน้ากูอะใครอยู่ข้างหน้ากูอะ
ใครวะ
ใครจะไปรู้วะจะแสง
ใครวะ เออ
ไอหมีสีชมพูอะ
ใครวะ ใครวะไอ้ไฟ
ไอโต้นี่หว่า
ไอ้เยโน่ไม่ใช่ไอ้กิมไอ้กิมกู
เอาไอหมีอ่ะ
ไอหมีมึงอะเจอกู
ไม่เอาหรอก
อุ้ยหลอด
จ่อกว่ามึงอะไอ้โง่
โอ้โห กูไม่น่าถึงเยอะปืนเลยว่ะ
<laughs> ควาย
เจ้าความเร็ว
ไอหมีไม่มาวะ
ไอ้เขียวไอ้เขียว เอ้ย แม่ง
ไอ้เหี้ยเกี้ย
ไอ้ไปได้หมีกูยุ่งกับหมีไว้หมีแม่ง
โอ้โหอะไรวะ
ไอ้ฆ่ากู ไอ้
นี่กูต้องเอาหยุดเวลาให้ได้
ไอ้เหี้ยใครได้ของวะ
หยุดเวลาหยุด
โอ้ยมันพุ่งอ่ะไอ้เหี้ย
ตายซะ ใครได้ของวะ
เฮ้ยใครมาวะเฮ้ย ไปละ save ตัวเองดีกว่า
ตายซะ เฮ้ยไอ้เก้ไผ่แม่งโหดเกิน
ใครตามหลังกูมาวะ
รออะไรมีคนเดียวดิ
คนเดียวอ่ะเฮ้ยไอ้ไผ่ไอ้เหี้ย
มาแก้แค้นหน่อยละกัน
ไม่ได้มองไอ้เหี้ย
ไอ้กิมยังไม่ตายเลยวะ
ไอหมีได้แล้วอยู่เวลาอะ
ไม่
ไอ้เหี้ย
โดดข้ามครับไอ้โนมโอ้โห
เอาแม่ง เอาพี่อะ
เจ้าปอดปอดไอ้เหี้ย
ไอ้ตอกโอ้อะไรวะไอ้เหี้ย
มินะวิเลีย สัก สี่อันละ
ฮะมึงไม่ตายได้ไงวะไผ่
ไอ้มันชนกันทับตัวรถกันเฉย
ไอ้ไพ่เอาไม่ได้วะเฮีย
กูโดนเส้นเลย
เฮ้ยอะไรวะ อยากได้พุ่งมากอ่ะ
ฮัลโหลโตโต้
อ้าว อยากได้พุ่งอ่ะ
เหี้ย
อันนี้เพิ่งเกินป่ะ
เออ
ไอ้โตเนี่ยเอาเฮ้ย
อ๋อไม่ได้มีแล้วนี่หว่า
โอ้
เฮ้ยกูรอดยังไงเนี่ย
กิมพุ่งไอ้เหี้ย
แกรอดเฉย
แม่งไม่ได้เลย
โคตรจัด
ไอ้เหี้ยเอ้ยฟุกที่ผาย
โคตรเวอร์อะ
เอ็มนี่แหละ
หนีเราเหลือ3 คนแล้ว
โอ้ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยเก็บไม่ได้ลืม
เฮ้ย
มันเก็บไว้อยู่เวลา
ไอหมีวันเลยดิ
เฮ้ยไปอ่ะ
ใช้ของอยู่เวน
ไปแม่งมาตอนไหนวะ เฮ้ยต่อหน้ากูเลย
ไอหมีไม่วันเดี๋ยววะ
เฮ้ย
แล้วหมีเพื่อน
อาเชิบเอาจะโดดอ่ะไอ้เหี้ยเฮ้ย
กูเก็บเอง กูเก็บเอ
ก็โดดไม่ได้วะ
ง เฮ้ย
ใครหยุดวะ
โอ้โหใครอยู่ไปแล้วเก็บไอเทมไม่ได้ เคยซากะแม่งเลยเฉย เลยป้ายเหี้ย
ก็กูก็ได้เมื่อกี้
เอ้าเหรอ
ใครไอ้ส้มวะไอ้ส้มพยายามเก็บอะ
กูกดอยู่
ไอ้ส้มไอ้ส้มไอ้สัตว์
เฮ้ยไปเรียนไปแล้วไปอยู่แล้วไม่อยู่ อะไรนะหมี
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้อา
หมีเอ้ยไผ่โดนปิดว่ะ
โอ้ ไอ้เหี้ยเอ้ย
อ้าว
อะไรนะ
เหี้ย
ตายไหมเนี่ยกูเนี่ย
ใครโดนปิดนะ
กูเอง
เฮ้ยเอาไอ้กิมนี้ไอ้กิมมันยังไม่เนี่ยเลยอะไอ้กิมมัน6ตัวอยู่
ไม่กลัวใครที่ชนะอยากรู้อ่ะ ไม่กลัวใครที่ชนะอยากรู้อ่ะ ฮะไฟเพื่อน
ฮะ
ไอ้กิม6ตัวอยู่เลยเพื่อน
เดี๋ยวเก็บ
เอาไอ้กิมเอากิม
จ้าครับจ้าครับ อืมซึ่ง
เฮ้ยเฮ้ย ตายหมดเลยเฮีย
เอ้าตะกี้กูกระโดดไม่ใช่เหรอ
นี่เหลือชีวิตเดียวแล้ว
มันโดนโต้ดิใช่ปะ กีมันม่วงหมดเลย
ได้
แม่งไม่ได้
สามคน
รออะไรอ่ะ อย่า
อีต้องมีคนไปกับกูวะ
ตู้อ้าวเฮ้ยอะไรวะ
สีชมพูอะ
ทำไมมันโดดไม่ได้วะกด
เฮ้ย
E แล้วนะ มันได้ skill โดดมา
มีจังหวะนะเลย
โง่
มันจะมีจังห้ามลอยอะ
มันต้องโดดไกลๆดิ
ห้ามลอยห้ามลอย
รู้ก็ใช่ไง
ห้ามลอยพอกดโดดปุ๊บมันจะนี่เลยนะ
หนีพลัง
ไม่โดดได้ไงวะ
หายแล้ว1 นาที
เสี่ยงเหรอว่ามา
สโลว์ไง ไอ้กิมแม่งตายน้อย
ไอ้กิมไม่ตายวะ
อุ้ยกูรอดได้ไงอุ้ยอุ้ยโชคดีเกิน
ไอ้ไผ่ โอ้โหไอ้ควายเอ้ย
เอา แตกเป็นนะ
เฮ้ยมันจะดูไอ้เชี่ยไผ่
ควายเอ้ย
แตกเป็นนะแตกก็เป็นนะ
เอาใครตายไอ้หมีตายแล้ว
สเปกเตอร์เลยแม่งเออเล่นไม่เป็นนี่เหี้ย
เชี่ยไผ่มันก็เอาเนี่ย
ไม่
วัดว่ะ
ไอ้เหี้ยโดนทำไมวะ
อ้าว
กูจะพีชีพ
เอาไอ้กิมนี้
ไอ้ไข่เดี๋ยวมันก็กูแล้วแม่ง ว่าเราเวลาตัดสินชีวิตเดียวเลยไหม
แน่
ได้ด้วย
ไอ้เหี้ย
คนที่เหลือเยอะกว่าชนะ
ตายซะ
เออ
โอ้โห ไอ้พายอย่าแพ้
โอ้ย เอาล่ะกูนึกว่าอ๋อเราตามเมื่อกี้ไม่เหลือเท่ากันนะวะ
อืม
พุ่งพุ่งไอ้กิมพุ่งไอ้กิมอ้าว
จบว่ะกิมชนะ
อ้าว
กิมได้สี่อ่ะไอ้ไผ่มีสัก
แม่งเอ้ย
กิมพี่ไอ้ผีตายคนแรกอยู่อะ
รอดได้ไงวะ
รอดไม่ได้เลย
ก็รอดอย่างเยอะ
กูตาย เจ็ดเลยเหี้ย เยอะจัด
ก็รอดตอนนี้แค่ไผ่ได้ไงวะแม่งโชคดีจัด
ไม่รู้จะไปชนยังไงเนี่ย
ไอหมีแบบไอหมีลุงไปละแบบเนี้ยอยากเล่นอีกเปล่า
ไอ้เหี้ยได้หมดอะ
มีแมปตึกเลยใช่เหรอมีหลายแมปเลยเฮียเนี่ย
อะไรมีอะไรแมว
จบอันนี้ไอหมีก็เบื่อแล้วมั้งตายคนตายคนแรก
กู
แบบนี้มันหลุดทำบ่อย
กูมาแข่งรถไหวไอ้เหี้ยแม่งมาสู้ไม่ได้เลย
ขนาดกูเป็นแค่หมีแน่เลยวะ
ใครวะสีเขียวไม่สีเขียวใช่ปะวะ
ใครวะใ
อ่ะ
ครวะ
โนไม่ใช่หมีวะ
เขียวไอ้เขียว
สีส้มนี่ว่ะไอโต้นี่ว่ะ
ชนแม่ง
ไอหมีนี่ว่ะ
รอให้วงหมดดีกว่า
สวัสดีกิม
รถเล่น รถเล่นไอ้เหี้ย
อะไรอะกิม
ตัดตอนไหนวะเนี่ย
โอ้โห
กิมเจอกูปาดหน้า
ไอ้กิมยาไอ้กิมยาขอร้องไอ้กิมไอ้เหี้ย
อ่ะให้นะให้นะถือว่าให้เพื่อน
ไอ้โต้โอ้ยรอด
เฮียอะไรมันเนี่ย
ไอ้เหี้ยไผ่แม่ง ตายสี่แล้วชิบหายละ
โอ้โหจะฆ่ามึงซะหน่อย
ไอซี่หมีเขียวบอก
เอ้า
เอาได้เฉย
กูเลยมองไอ้ไผ่
เอา
เอ้า
โดนตัวเอง โอ้ไม่ได้ว่ะ
โอ้แต่มองไอหมี ไอหมีมึงเจอกูมึงทำกูอับอายว่ะ นี่มึงเกินไป
เฮ้ยหมีไอ้กิมไอ้เหี้ยอะไรเยอะแยะเนี่ย
อะไรวะไอ้โต้ไม่ตายได้ไงวะแม่ง
มึงก็ไม่ตายได้ไงวะใช้ตะกิวมาเมื่อกี้
เออดิ ไอ้ดิ
กูก็ใช้ไอ้เหี้ย
ไอ้เขียวลองขวาขวา
ใบสีส้มวะ
ตายวะ
เฮ้ยโอ้โหเกือบ
โอ้โหเฮียไม่ตายโอ้ยเฮีย
ไอ้เขียวกูไม่สู้
ไอ้หมีเรื่องหกเต็มเลยเหรอวะ
ต้องจัดแล้วอ่ะ
แสงนี้หมีมาอันนี้หมีมาดูทรง
ต้องจัดแล้วอ่ะ
โอ้โหไอ้กิม
เอ้ย
ไม่โดนนี่ไงวะไอ้กิม
ดีนะหลบได้
รอดได้ไงวะ
ไม่รู้ กูก็ไม่รู้
แม่ง เฮ้ยของเกิด
ไม่ได้แอมหรอก กูต้องมีกูมีแค้นชำระกับคนนี้ป่ะ
โอ้ของอย่างกาก เอ้ยอะไรนะ
ไม่แน่
อะไรวะไอ้ม่วง
เอาเฮ้ยมัน
ว้าว
โดนปิดเฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ยไอหมียังไม่ตายเลยว่ะเฮ้ย เพื่อนว่าไงวะเราจะจับมือกันไหม เพื่อนเราจะจับมือกันไหม
ไม่ดีนะ
รวมพลังกันฆ่าธานอสไง
กูไปแล้วกูไปแล้ว
เอเวนเจอร์เอสเซมเบิล
วนไปวนไปแป๊บ
ไอ้ไป
สายป่าไหนน้องๆมาดิ
โอ้ย
สายป่าไหนไอ้สัส
เฮ้ยกูเก็บไม่ได้
หยุดเวลาต้องหยุดเวลาหยุดหยุดดิหยุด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 
กูไม่ได้เก็บ
อะไร
ไอ้เหี้ยแล้วไอ้เหี้ยแล้วเอารอดเว้ย โอ้นึกว่าเก็บ item ได้ไอ้เหี้ยเฮ้ยแม่ง
เฮ้ยหลบไปได้เฮ้ยทีเดียว
เฮ้ย เฮ้ยได้ของ
กินแม่งไม่ใจไอ้สัตว์
ไปกูก็ตายแล้วนั่นกูบอกเลย
จะรู้กูดิ
เอ้า
โอ้โหอะครับ
แม่ง
ที่ตอนนี้หมีมาว่ะ
ปิ้ง พอดีเด้
โอ้ จะเล่นเหลี่ยมซะหน่อยไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย
โอ้โห
ลื่น มือผมลื่น
ไอ้กิม
โอ้ แพ้คู่อยู่ทรงเอ้า
โอ้โห
โอ้เหลืออันเดียวละ
ใจไม่ต้องสู้เว้ย เอาได้ใครอีกวะนะ
กูดิ
เฮ้ยไม่ได้วะเหี้ย ไอ้โต
อย่าเสียดอย่าเสียดสี หายแล้ว เฮ้ยแต่เราเหลือหนึ่งหมดมีคนเหลือห้าแล้วเว้ย
เฮ้ยสู้
มันถึงเวลาที่ฮีโร่ต้องรวมพลังฆ่าวายร้ายแล้วอะ
เฮ้ย
ก็มาดิวะก็มาดิวะ
ว้าว เว้ย อ้าว
เอามีคนตายแล้วอ่ะ
ไอ้กิม
มีคนตายแล้วอ่ะ
อ้าว
ฮีโร่
เว้ย
โอ้ยไม่ได้อ่ะ
ต่อยกันเอง
<laughs> ฮีโร่ฮีโร่ทะเลาะกันอีกอะ
ไอ้เหี้ยฮีโร่ฆ่ากันเองไอ้
เฮ้ยฮีโร่จัดฮีโร่เนี่ย
โอ้โหเฮ้ยแม่งมันลอยฟ้าแม่ง
วาย โดนดิ เออดิ
รอเวลาหมดก็ชนะแล้ว
โอ้ยนาน40 วิ ได้อยู่สองตัว
พีเพื่อเพื่อนพีชีเพื่อ
เอาไอ้สองตัวนี้ยังรอดอยู่เนี่ยกูนึกว่าตายแล้ว
พี ไปอย่าไม่เอาฮีโร่เราจะไม่ปรับกันเองเว้ย
โอ้ยหมีไหม
ไอ้ อ้ากูจะตาย
เฮ้ ยโอ้
อะไรกูลงมาแล้วกูลงมาแล้วเฮ้ย
โหไอ้เหี้ย
ไหวแล้วเลยคิดนี่
คือ
เอา
สีผู้สีผู้ไอ้
เอาเฮ้ย
โอ้ยเหลือใครนะ
ผมไม่กูเชื่อว้าว
ไว้ไม่ได้ item ด้วยอ่ะไม่เอาดีกว่า
อย่างเดียวหมี
เว้ยแพ้เหี้ยเย็ดแม่ แต่ใครจะไปรู้ว่าเอ้า
อุ้ย
โอ้ยเหี้ย
อยู่ไหนวะโอ้โหจะแบบปาดหน้า
แม่งแพ้แฉ
ได้ตาเดียวอะ
เย้
อะไรต่อไป
จะเล่นอะไรอ่ะ
ได้หมดอะ
จะเล่นเดไลน์ตอบไหม
เปลี่ยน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 
อืม
เดี๋ยวนะเบื่อแล้วไง
เปลี่ยน อะไรเดีย
มีอะไรบ้างอะยิงปืนไหมล่ะ
เป็นอะไรอ่ะ
เออไปยิงกันเปล่า
อันไหนอ่ะ
เอ้า
ไอ้ผีอะ
อันนี้มาเล่นใหม่เหรอ
ไปถึงกันไหน
หรืออะไร
อืมเอ้า
เอาใครเล่นใหม่อะกดออกดิ
รอบอะไรอ่ะ
มันมีกี่รอบอ่ะอันนี้รอบสี่อ่ะ
โอเคครับ คลิปนี้เกมนี้มันแบ่งไปทั้งหมด7ตา ซึ่งตอนนี้เราเล่นไป3แล้ว เดี๋ยวมาดูกันคลิปหน้านะครับผม อีก4เกมอ่ะ ใครจะเป็นผู้ชนะ และใครจะได้ที่1ใน Tron Legacy นี้นะครับผม ขอให้ดูสนุกนะ เจอกันครับผม